นั่งกินลมพร้อมชมวิวไปกับบ้าน Moonlight Phalabeach Boy Welcome to Moonlight Phalabeach Boy เปิดประตูเข้ามาพบกับ Living Room ห้องรับแขก ฟรี Wi-Fi เครื่องเสียงคาราโอเกะอย่างครบครัน สิ่งอำนวยความสะดวกของชั้นแรกเนี่ย บอกเลยว่า OR เกินใคร ต่อมา Kitchen ห้องครัว ห้องนี้มีทั้งเคาน์เตอร์ครัว อุปกรณ์ครัว จานชามช้อนแก้วน้ำทัพพีตะหลิว ครบแบบไม่ต้องบอกใครเลยว่าที่นี่ที่ไหน สิ่งที่ขาดไม่ได้ของบ้านนั่นก็คือ bedroom และ bathroom ซึ่งเป็นห้องนอนและห้องอาบน้ำครับ สบายเชียวผ้าเช็ดตัวสบู่ยาสระผมพร้อม มาไหมลงบันไดจากห้องนอน เพื่อไปดูรอบๆบ้านกันดีกว่า บอกได้เลยว่า วิวสวยที่นั่งสบายฉ่ำอย่างแน่นอน พูดไม่ทันขาดปาก ที่นั่งสบายจริง เรายังมีที่นั่งอีกจุดหนึ่ง ถือว่าเป็น unseen มาเลี้ยงกันได้อย่างสบายใจ มีทางเดินลงไปในทะเลด้วย เฮ้ย ไม่ใช่ เดินลงไปที่ชายหาด พอมองจากมุมนี้ บ้านใหญ่ OR สุดๆ น่ามาก แต่เวลาก็แสนสั้นซะเหลือเกิน ที่นี่พักได้สูงสุดถึง 12 ท่านและสามารถเสริมได้อีกด้วยนะครับ มาแล้วจะต้องติดใจอย่างแน่นอนกับ Moonlight Phalabeach Boy รอทุกคนอยู่นะครับ ยินดีต้อนรับเสมอ อย่าลืมมากันนะ แล้วเจอกันที่บ้านนะครับทุกคน สามารถจองบ้านพักผ่าน Gaogroup ครับ สแกน QR Code และ Contact Hello.